ส่วนที่ชลบุรีเดินหน้าโดยผู้ว่าราชการจังหวัดเปิดอบรมสร้างเครือข่ายฟื้นฟูชีวิตคนพิการทางสติปัญญาค่ะ จังหวัดชลบุรีเดินหน้ายกระดับคุณภาพชีวิตคนพิการในชุมชนอย่างจริงจัง ภายใต้การนำของนายนฤทธิ์ นิรามัยวงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีที่เป็นประธานเปิดโครงการอบรมพ่อแม่ผู้ปกครองและอาสาสมัครฟื้นฟูสมรรถภาพคนพิการทางสติปัญญาในชุมชนณห้องประชุมเทศบาลเมืองชลบุรีอำเภอเมือง การอบรมจัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบเก้า ถึง สามสิบ ตุลาคม มีผู้เข้าร่วมกว่า หกสิบ คน โดยได้รับเกียรติจากดอกเตอร์สายสมวงศาสุลักษณ์ ประธานมูลนิธิช่วยคนปัญญาอ่อนแห่งประเทศไทย ในพระบรมราชินูปถัมภ์ พร้อมด้วยนางสุพิญญานิรามัยวงศ์ นายกเหล่ากาชาดจังหวัดชลบุรี และคณะกรรมการบริหารมูลนิธิเข้าร่วมโครงการดังกล่าวมีวัตถุประสงค์เพื่อให้ความรู้แก่ผู้ปกครองในการเลี้ยงดูและฟื้นฟูสมรรถภาพผู้พิการทางสติปัญญาอย่างถูกวิธี รวมถึงส่งเสริมให้เกิดการแลกเปลี่ยนประสบการณ์และสร้างเครือข่ายการดูแลผู้พิการในชุมชน โดยได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากกองทุนส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ นายนฤทธิ์ นิรามัยวงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีได้กล่าวย้ำนะคะว่าพ่อแม่ผู้ปกครองและอาสาสมัครคือกำลังที่สำคัญในการช่วยเหลือคนพิการทางสติปัญญา โครงการนี้จะช่วยให้ทุกภาคส่วนสามารถนำความรู้ไปขยายผลเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของผู้พิการในชุมชนได้อย่างยั่งยืน ส่วนที่ห้องประชุมสภาเทศบาลเมืองศรีราชา นายวีรชัยขจรชัยกุล รองนายกเทศมนตรีเมืองศรีราชา ร่วมโครงการสร้างและซ่อมแซมที่อยู่อาศัย เพื่อผู้ด้อยโอกาส ผู้ยากไร้ ผู้สูงอายุ และผู้พิการปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปดโดยธนาคารอาคารสงเคราะห์เขตชลบุรีภาคตะวันออก ได้ร่วมกับเทศบาลเมืองศรีราชา คัดเลือกผู้ด้อยโอกาส ผู้ยากไร้ ผู้สูงอายุ และผู้พิการ เข้าร่วมสร้างและซ่อมแซมที่อยู่อาศัยเพื่อผู้ด้อยโอกาส ผู้ยากไร้ ผู้สูงอายุ และผู้พิการ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยการปรับปรุงซ่อมแซมบ้านพักอาศัยพร้อมทั้งมอบเครื่องอุปโภคบริโภค เป็นเงินงบประมาณรวมทั้งสิ้น ห้าหมื่นสี่พัน บาท ให้กับนางนุจรียิ่งดี อายุ หกสิบเอ็ด ปี อยู่บ้านเลขที่ สองแปดแปดทับเจ็ด อำเภอศรีราชา โดยมีรองนายกเทศมนตรีเมืองศรีราชาพร้อมด้วยผู้จัดการธนาคารอาคารสงเคราะห์สาขาชลบุรี ปฏิบัติหน้าที่แทนผู้จัดการเขตชลบุรี หัวหน้าส่วนราชการ และพนักงานเทศบาลเมืองศรีราชาเข้าร่วมในพิธีโดยนางนุจรียิ่งดีได้กล่าวแสดงความรู้สึกและกล่าวขอบคุณทางเทศบาลเมืองศรีราชา ธนาคารอาคารสงเคราะห์และเจ้าหน้าที่ทุกท่านที่ได้ซ่อมแซมบ้านให้ได้มีที่พักอาศัยที่ดีขึ้นค่ะ